มาค่ะทุกคนวันนี้เจ๊หมูมีเมนูธรรมดาที่ความอร่อยไม่ธรรมดามาฝากกัน กับเมนูพะโล้ปีกไก่สูตรแกงโบราณแบบไทยแท้รสกลมกล่อมเข้มข้นถึงพะโล้กันสุดๆ ถ้าพร้อมแล้วไปทำตามสูตรนี้ของเจ๊หมูกันได้เลย เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะ นำผักชีของเราค่ะมาหั่นเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ตามด้วยข่า หั่นไปได้เลยค่ะทุกคน จากนั้นเอาเลือดไก่ของเรามาปาดให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำได้เลยนะ เจ๊หมูจะใช้เลือดไก่1ก้อนค่ะทุกคน ปาดเสร็จแล้วยกขึ้นไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นค่ะใส่พริกไทยลงไป ตามด้วยรากผักชี และก็กระเทียม เสร็จแล้วโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ จากนั้นค่ะตั้งหม้อต้มให้พร้อม แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ และก็เติมน้ำให้ท่วมไข่ของเรากันเลยนะ หลังจากต้มไข่จนสุกได้ที่ก็ยกขึ้นพักในน้ำเย็น และก็ปอกเปลือกได้เลยค่ะ ปอกเตรียมไว้ให้หมดเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วไปเริ่มที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ วิธีการทำพะโล้ปีกไก่ของเจ๊หมูเนี่ยก็ง่ายมากเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาด้วยไฟกลาง จากนั้นใส่สามเกลอลงไปผัดในน้ำมันได้เลยค่ะ ผัดไปมาจนเหลืองหอมดีเลยนะ ใส่ผงพะโล้ลงไป ผัดไปมาให้ผงละลายเข้ากันดี ตามด้วยปีกไก่บนค่ะใส่ลงไปได้เลย ผัดไปมาอีกสักนิด จากนั้นใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว ข่าที่หั่นเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็โป๊ยกั๊กกับอบเชย เสร็จแล้วผัดคลุกเคล้าส่วนผสมในกระทะไปมาจนทั่ว แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปในหม้อต้มได้เลย ต้มทิ้งไว้เรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ต้มให้เดือดดีเลยนะ หลังจากเดือดได้ที่แล้วอย่าลืมช้อนฟองออกกันด้วยล่ะทุกคน ใส่ไข่ไก่ที่ต้มแล้วก็ปอกเปลือกเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ คนไปมาอีกสักนิด ตามด้วยเลือดไก่ที่ปาดเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลย ค่อยๆเคี่ยวต่อประมาณ1ชั่วโมงค่ะ น้ำซุปจึงจะเริ่มเข้าเนื้อดีนะ ปิดจบด้วยผักชีค่ะใส่ลงไปโรยหน้าได้เลย เสร็จแล้วยกขึ้นตักเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคน เมนูแกงเนี่ยต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อยนะ บอกเลยค่ะว่าปีกไก่แน่นๆเต็มคำนุ่มอร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะกับเมนูพะโล้ปีกไก่แกงโบราณแบบไทยแท้ สูตรกลมกล่อมเข้มข้นถึงพะโล้กลิ่นหอมชวนฟินกันสุดๆ ใครทำตามสูตรนี้เจ๊หมูแล้วเนี่ยอย่าลืมแวะมาคอมเมนต์กันด้วยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทำจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ LINE ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ